สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พบกับผมจักรกริชแก้วเทพกับรายการโต๊ะรีดผ้ากับภารกิจพิเศษนะครับเราจะมาร่วมกันรีดภารกิจไปด้วยกันนะครับเอาละครับวันนี้เราจะไปติดตามกับนักศึกษาคนหนึ่งนะครับที่เขาจะเดินทางไปปฏิบัติภารกิจที่ยิ่งใหญ่มากนะครับนั่นก็คือการไปขอบคุณพี่เลี้ยงฝึกงานนั่นเองนะครับและนักศึกษาคนนั้นก็คือผมเองนี่แหละครับโอเคนะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับ สวัสดีครับผมนายจักรกริชแก้วเทพนะครับนักศึกษาสาขาสื่อสารองค์กรคณะนิเทศศาสตร์สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์นะครับวันนี้ผมจะลงพื้นที่ไปขอบคุณพี่เลี้ยงฝึกงานที่ไทยรัฐออนไลน์นะครับอยู่ตึกไหนไม่รู้นะครับที่ไทยรัฐออนไลน์นั่นแหละครับจะอยู่ชั้น 11 นะครับไปกันเลยครับ เอาละครับตอนนี้เขาก็ได้เดินทางออกจากคณะนิเทศศาสตร์สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์แล้วนะครับเขาจะเดินทางไปยังสำนักงานใหญ่ไทยรัฐออนไลน์หรือว่าบริษัทเพลิง VG3 นั่นเองนะครับซึ่งเขาจะไปยังตึกนั้นเป็นตึก 12 นะครับอยู่ชั้น 11 อยู่ติดกับถนนวิภาวดีรังสิต ขาออกอยู่ตรงข้ามกับสำนักงานใหญ่การบินไทยนะครับโอเคนะครับซึ่งจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวก็ต้องไปติดตามชมกันต่อนะครับไปเลยครับ คุณผู้ชมครับ ผมต้องขออนุญาตสารภาพตามตรงนะครับ คือการที่ผมจะไปถ่ายวิดีโอหรือภาพนิ่งในสำนักงานใหญ่ไทยรัฐออนไลน์นั้น เป็นเรื่องที่ทำได้ยากมากเลยนะครับแต่ผมก็พยายามทำเก็บภาพบรรยากาศ เก็บเสียงสัมภาษณ์ของพี่เลี้ยงมาเท่าที่ผมจะทำได้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมเสียงสัมภาษณ์กับพี่เลี้ยงฝึกงานผมเลยนะครับว่าตลอดเวลา3 เดือนนั้น ผมได้ทำอะไรลงไปบ้าง แล้วก็เขาจะมี feedback กลับมายังไงบ้างนะครับกับนางสาวมัทนียาโสวณปรีชาผู้ช่วยบรรณาธิการข่าวไทยรัฐออนไลน์เชิญรับชมครับ
สวัสดีค่ะ มัทนียาโสนปรีชาค่ะ ผู้ช่วยบรรณาธิการข่าวไทยรัฐออนไลน์ค่ะสำหรับ3คำสำหรับจักรกริชแก้วภพ
คือ
จักรกริชแก้วภพจักรกริชแก้วภพจักรกริชแก้วภพนะคะ
พี่กิฟต์ครับ คือผม เสียใจครับ คือตลอดเวลา3 เดือนที่ผ่านมา พี่กิฟต์จำชื่อผมได้ แต่พี่กิฟต์ จำนามสกุลผมไม่ได้ แต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเกรดฝึกงานผมออกเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> ผมเลยไม่มีปัญหาครับพี่กิฟต์โอเคนะครับก็ไม่เป็นไรจำนามสกุลไม่ได้ไม่เป็นไรเอาใหม่ผมนามสกุลแก้วเทพนะครับพี่กิฟต์นามสกุลแก้วเทพนะครับ เอาใหม่ครับ
สวัสดีค่ะ มัธยาโสวนปรีชาค่ะ ผู้ช่วยบรรณาธิการข่าวไทยรัฐออนไลน์ค่ะ หากจะพูดถึงน้องกิตนักศึกษาฝึกงานของเรา 3 เดือนที่ผ่านมา เด็กฝึกงานคนนี้ไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆค่ะ ทำได้ทุกอย่างที่มอบหมาย แม้บางครั้งจะสื่อสารกันยากหน่อย แต่สุดท้ายผลงานที่ออกมาถือว่าเยี่ยมจริงๆค่ะ ถามว่า จะยินดีกลับมาร่วมงานกันไหม บอกตรงนี้เลยค่ะว่ายินดีค่ะ อยากให้น้องกลับมาร่วมงานกับเราจริงๆ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณพี่กิฟต์เป็นอย่างมากเลยนะครับที่เมตตาผมนะครับหากว่าผมเรียนจบวันหนึ่งวันใดถ้าผม ใช้ภารกิจตรงนี้เสร็จแล้วนะครับไม่แน่ผมอาจจะไปเป็นนักข่าวกับพี่กิฟต์ก็ได้ สำหรับในมุมของผมบ้างนะครับพี่กิฟต์คือ ผมรู้สึกเป็นเกียรติรู้สึก ยินดีมากที่สุดเลยครับที่พี่กิฟต์ให้การเมตตาอย่างนี้ให้ วันหนึ่งถ้าผมเรียนจบแล้วยัง จะชวนผมไปทำงานที่ไทยรัฐออนไลน์เป็นนักข่าวด้วยกันด้วยนะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่กิฟต์มาณที่นี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยผมอยากจะบอกความในใจตลอดเวลา3เดือนที่ผ่านมาบ้างนะครับคือผมรู้สึกยินดีรู้สึกโชคดีรู้สึกดีทุกอย่างเลยนะครับที่ได้มีโอกาสไปฝึกงานที่ไทยรัฐออนไลน์นะครับและที่สำคัญคือไปอยู่ใต้การปกครองของพี่กิฟต์นั่นเองนะครับเป็นพี่เลี้ยงฝึกงานของผม แล้วก็มีอาจารย์ป๋องนะครับที่มาช่วยดูแลมอบหมายงานให้ด้วยนะครับแล้วก็มีพี่โอ๊ตอีกคนนึงนะครับที่เป็นบรรณาธิการเช่นกันนะครับที่ ให้คำปรึกษาในหลายๆอย่างเช่นกันนะครับ แต่พี่กิฟต์เนี่ยพี่กิฟต์จะเป็นคนที่สอนงานผมซะส่วนใหญ่นะครับพี่กิฟต์จะสอนทุกอย่างเลยการใช้ชีวิตร่วมกับพี่ๆที่ฝึกงานนะครับก็คือ การอ่อนน้อมถ่อมตนการเข้าหาผู้ใหญ่การใช้คำพูดใช้ภาษาการตั้งใจทำงานนะครับเวลางานก็คือทำงานพองานเสร็จค่อยเล่นก็ได้อันนี้คือสิ่งที่พี่กิฟต์สอนมางานก็คืองานเล่นก็คือเล่นเราต้องแบ่งแยกแยะนะครับซึ่งผมรู้สึกว่าคำสอนของพี่กิฟต์หลายๆอย่างนั้น มันเป็นสิ่งที่ทุกคนน่ะต้องปฏิบัติในหน้าที่การทำงานนะครับในหลายๆอย่างในหลายๆเรื่องเลยนะครับ ต้องบอกด้วยว่าประสบการณ์ที่ผมได้ในครั้งนี้เนี่ยมันเพียง3เดือนแต่ผมได้ประสบการณ์เหมือนกับผมทำงานมาเป็น3ปีแล้วอะครับผม จึงรู้สึก ภูมิใจมากนะครับก็อยากจะขอบคุณพี่กิฟต์จริงๆเลยนะครับที่ให้การอบรมสั่งสอนผมมาสำหรับการฝึกงานที่ไทยรัฐออนไลน์เป็นเวลา3เดือนนะครับขอขอบคุณพี่กิฟต์เป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับ และที่ขาดไม่ได้นะครับ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับ โต๊ะรีดผ้าจาก Big C เตารีดฟิลิปนะครับ และ AIS 3G ชีวิตในแบบคุณนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
สถาบันปัญญาภิวัฒน์ สถาบันแห่งปัญญา เราจะคอยเป็นผู้สอนเราจะคอยเป็นเบาร้อนจะหล่อและก็ลองให้ทุกคน ได้พร้อมกลายเป็นคน ดี เราก็เหมือนคนละก้อนวันสอนที่นั้นนา ต่อด้วยความรักในปัญญา ต่อด้วยศรัทธา ในสถาบัน ของเรา คิดเป็นทำเป็นเรียนเป็น